นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยวีรศักดิ์ หาดดา พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมอบต.เข้าพบเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรวมถึงที่ปรึกษานายกและกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติ
คุณชัชวาลคงอุดมค่ะ
เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีการขอขึ้นค่าตอบแทน ผู้บริหารท้องถิ่นอบต.และสมาชิกทั่วประเทศยื่นเรื่องมานานท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าหลังเข้าพบ นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยบอก เลขานายกหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่ายังไง
คุณพีรพันธ์แจ้งให้ทราบว่าทางรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านเห็นชอบในหลักการจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองกฎหมายในวันนี้นะคะพุธที่ 8 กุมภาพันธ์
เพราะ
อบต.ไม่ได้ขึ้นค่าตอบแทนมา 15 ปีแล้ว
ขึ้นเงินเดือนนั่นแหละพูดง่ายๆ
นี่ถือว่าเป็นความหวังที่อบต.รอมานาน คือถ้าเปรียบเทียบค่าตอบแทนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยค่าตอบแทนสูงสุดของอบต.เท่ากับขั้นต่ำสุดของเทศบาล
จึงเป็นการปรับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในฐานะเป็นท้องถิ่นด้วยกันอบต.กับเทศบาล
ดังนั้นก็เลย ค่ะ
เพราะฉะนั้น
งบที่ใช้ กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเห็นว่าจัดสรรได้ตามกรอบวงเงินที่มีอยู่เงินส่วนใหญ่ก็มาจากท้องถิ่นเองนั่นแหละ
และถ้าวันนี้ผ่านการกรอง ประกาศใช้ได้เลยน้องไบร์ท
ค่ะ
รัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาลงนามปุ๊บไม่ต้องเข้าครม.เลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นแค่ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยถึงแม้จะมีการยุบสภาก็ไม่มีผลบังคับใช้ได้เลยค่ะ